วันนี้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจเพื่อพิจารณาต่อค่าครองชีพที่จะหมดอายุในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือดูแลค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับภายหลังจากการประชุมเนี่ยนะครับคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี ก็ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าทางกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและกระทรวงพลังงานจำเป็นจะต้องพิจารณากันครับว่ามาตรการต่อไปจะเป็นอย่างไรสถานการณ์ที่เป็นอยู่จะยืดเยื้อไปแค่ไหนรวมถึงผลกระทบระดับโลกจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
จะกระทบกับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างไรบ้างซึ่งต้องประเมินว่ามีการดูแลมีมาตรการเพิ่มเติมอย่างไรในทุกด้านนะครับ
ค่ะ
เช่นการดูแลเรื่องราคาพลังงานค่าโรงกลั่นรวมถึงมาตรการดูแลครอบครัวที่เปราะบางก็จะมีมาตรการคล้ายกับรอบที่แล้วออกมาครับ
ค่ะ อืม
ผู้สื่อข่าวจึงถามว่าจะมีการขยายมาตรการที่ใช้ในขณะนี้ต่อไปไหม ท่านรองนายกบอกว่าในเบื้องต้นจะดูรายมาตรการก่อนนะครับเพื่อนำมาพิจารณาว่าจะดำเนินการอะไรต่ออะไรจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็น
ค่ะ
ซึ่งจะดูในภาพรวมทีละเรื่องโดยเป็นการพิจารณาร่วมกันไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งครับเพื่อจะให้ทันการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในเดือนนี้ให้ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาตรการที่จะครบในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาเพิ่มขึ้น
อืม
นะเพื่อจะให้มั่นใจว่ารัฐบาลติดตามเรื่องนี้ตลอดเวลา
ค่ะ
และเมื่อถึงกำหนดที่ต้องทำอะไรเนี่ยท่านบอกว่าก็จะทำเต็มที่เพราะตอนนี้ต้องคิดถึงเสมอว่าเราอยู่ในสภาวะวิกฤตซ้อนวิกฤตครับ
อืม ค่ะ
ทั้งเรื่องโควิด -19 แล้วก็เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนที่มีแนวโน้มจะยืดเยื้อนะครับจึงต้องการให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจว่าเรายังไม่หลุดจากภาวะวิกฤตโลก
ค่ะ
และเชื่อว่าวิกฤตพวกนี้ครับต้องมีวันจบและมีเสถียรภาพการเงินการคลังของเราเนี่ยยังดีอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ผู้สื่อข่าวจึงถามถึงโครงการยอดนิยม
ค่ะ
อย่างโครงการคนละครึ่งเฟส 5ว่าทางกระทรวงการคลังจะไม่มีแล้วใช่ไหม
เออนั่นน่ะสิ อืม
ท่านบอกว่ายังไม่ได้รับทราบเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เขาอาจจะไม่เรียกมาตรการคนละครึ่งแล้ว
อา
หรืออาจจะเรียกอย่างอื่นท่านบอกว่าผมก็ยังไม่ทราบต้องดูภาพรวมก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อถามต่อว่ามาตรการคลังเนี่ยออกมาจะยังมีช่องทางที่จะกู้เงินได้เพิ่มอีกไหม
ค่ะ
ท่านบอกว่าน่าจะมีและหากจำเป็นที่จะต้องทำเนี่ยคิดว่ารัฐบาลไม่ลังเลว่าจะกู้หรือไม่กู้แต่เป็นเรื่องที่จะมองว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหากบอกว่าจะทำก็ต้องทำครับ
ค่ะ
อีกคำถามหนึ่งถามว่าขณะนี้ดีเซลจะมีการตรึงราคาที่35บาทจะมีการขยายเพดานการตรึง
ค่ะ
ไปที่38บาทไหมท่านบอกว่าที่คุยกันเบื้องต้นจะไม่มีการปรับราคาจนกว่าจะมีมาตรการใหม่ออกมานะครับ
อืมก็ต้องดูกันก่อนเนาะ
ครับ
มันก็ต้องดูสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นน่ะค่ะว่าในแต่ละช่วงมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะปรับแก้ไขหรือว่าช่วยเหลือกันยังไงได้บ้าง
ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็คุยกันตลอดนะฮะมีการหารือจากหลายๆฝ่ายเท่าที่เราติดตามข่าวจะเห็นความเคลื่อนไหวจากทางรัฐบาลที่เกาะติดสถานการณ์เรียกว่าใกล้ชิดทีเดียว
นะคะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช
ในการที่จะออกมาตรการอะไรต่างๆมา
่ ค่ะ
ต่ออายุกันไปนะครับมาชดเชยจากของเดิมที่จะหมดอายุลงหรือว่าให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ